คุณต้นหอมสนุกมากเลยเพลงนี้
ชอบอะไรที่แบบว่าโยกโยกแล้วหนูค่ะ
จริงๆแล้ว พี่จิ้งหรีดขาวยังโยกไม่สะใจ
อ๋อ
น้องต้นหอม
สบายมากค่ะหนูถนัด
โยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายใต้สะโพกโยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายใต้สะโพกเอ้าโยกโยกโยกเอ้า
เฮ้ยเฮ้ย
โยกโยกโยก
เฮ้ยเฮ้ย พอแล้วครับ
มัน
ไม่แล้วเดี๋ยวเขามีท่าด้วยนะมีท่าเฉพาะของเพลงนะ
อ๋อเดี๋ยวมีท่ามาสอนด้วย
ใช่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 
ท่ายังไง
ครับผม
ยากนะคะเต้นพร้อมกันค่ะอย่างนี้นะจับอย่างนี้เหมือนเราดึงเชือก
ไหนไหนจับ
โยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายซ้ายสะโพก ดึงยังอ่ะ
ดึงเชือก
โยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายซ้ายสะโพก โยกโยกโยก
โยก
โยกโยกโยกขอท่านี้ด้วยค่ะพาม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 บุจับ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 พาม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 บุจับบุจับบุจับ
เออ
ประมาณนั้น
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาอะไรอยู่ฮะ
อะไรคะ
จังหวะนี้
เออ
คือแบบว่าเผื่อได้เสียกับพี่เอจังหวะ
อ๋องั้นกลับเลยกลับเลย
ขอบคุณค่ะ
เต้นมากไม่ได้ด้วยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมดลูกเคลื่อนนะฮะ